หลังจากที่เราได้ผลิตภัณฑ์มาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในบทนี้เราจะกล่าวถึงการจัดจำหน่ายสินค้า โดยผลิตภัณฑ์ผ้าย้อมสีธรรมชาติและผ้าพิมพ์ลายใบไม้ สามารถแบ่งออกเป็นการจำหน่ายแบบผ้าผืน หรือผลิตภัณฑ์พร้อมใช้ ในผลิตภัณฑ์ที่เป็นผ้าผืน สามารถจำหน่ายให้ลูกค้าเพื่อนำไปแปรรูปหรือตัดเย็บเป็นผลิตภัณฑ์ชนิดอื่นได้ เช่น เสื้อ กางเกง หรือกระโปรง หรือนำไปตัดเย็บเป็นผลิตภัณฑ์แบบอื่น เช่น ผ้าม่าน หรือผลิตภัณฑ์เครื่องนอน เป็นต้น ส่วนผลิตภัณฑ์พร้อมใช้ เช่น หมวก กระเป๋า หรือผ้าพันคอ สามารถจำหน่ายให้ลูกค้า และลูกค้าสามารถนำไปใช้งานได้ทันที สำหรับช่องทางการจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์ การจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์สามารถแบ่งออกเป็น สอง ช่องทาง คือช่องทางออฟไลน์ และช่องทางออนไลน์ ช่องทางแบบออฟไลน์ เช่น การจำหน่ายหน้าร้าน การจัดจำหน่ายในชุมชน การออกร้านในงานจัดแสดงสินค้าต่างๆ ส่วนช่องทางการจัดจำหน่ายแบบออนไลน์ เช่น การโพสต์ขายบน Facebook Instagram ไลน์ TikTok หรือบน YouTube โดยข้อดีของช่องทางแบบออนไลน์ คือ สามารถจัดจำหน่ายได้ตรงกลุ่มเป้าหมาย และมีความรวดเร็ว เทคนิคการจัดจำหน่าย ไม่ว่าจะเป็นช่องทางแบบออฟไลน์ หรือช่องทางแบบออนไลน์ ผู้ผลิตควรมีการสร้างแบรนด์ สร้าง packaging ให้ดูทันสมัย มีการเล่าเรื่องหรือ Storytelling เพื่อสร้างความน่าสนใจและคุณค่าให้กับผลิตภัณฑ์ และนี่คือหนึ่งอาชีพที่สามารถสร้างเศรษฐกิจในระดับครัวเรือนและชุมชนได้อย่างยั่งยืน บนฐานของสิ่งแวดล้อมและคุณภาพชีวิตที่ดี